สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้วีสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งน้องงัวจ้าพี่น้องจ้าตามสัญญาจ้าพี่น้องชนบทคลิปที่แล้ววีได้พาพี่น้องไปเบิ่งน้องแกะแล้วเนาะจ้าพี่น้องคลิปนี้เฮาไปเบิ่งน้องงัวนำกันจ้าพี่น้องชนบทประเทศสวีเดนเนาะจ้าตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยววีสิพาพี่น้องย่างเข้าไปเบิ่งใกล้ๆจ้าตามวีมาจ้า พากันกินหยังล่ะฮะ เคี้ยวกันตุ้ยตุ้ยตุ้ยอยู่เป็นตาแซ่บแท้ หรือมาอั่น บ่ทันได้เห็นหรือว่าก่อนนี้เคี้ยวหญ้าไว้อยู่ <laughs> ดูดู เป็นตาแซ่บแท้ล่ะ อ๋อ พากันกินหญ้าเคี้ยวโดนแมงก็กัดเนาะจ้ะโอ้พู้นน่ะ เจอแล้วเจอแล้ว อากาศกำลังเย็นสบาย ส่วนข้างบนพู้นต้นยุง ต้นยุงช่วงฤดูใบไม้ร่วงของประเทศสวีเดนยังพอมีให้เห็นอยู่จ้า อุ๊ย ทางพู้นลูกน้อยสองตัวจ้าอยู่หม้องนี้ ได้เห็นแล้วจ้าหาตัวยากเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกอยู่จ้าหลายๆหม้อง หม้องนี้เพิ่น <laughs> พากันนอนกินแล้วจ้า สำบาย สำบายหลายสำบายหลาย เดี๋ยววีสิพาพี่น้องไปเบิ่งฟาร์มอื่นอีกเด้อจ้าพี่น้องจ้า ส่วนฟาร์มนี้ส่วนทางพู้นฟาร์มนี้เราก็เบิ่งส่ำนี้ล่ะจ้า เบิ่งหลายๆหม้องเนาะ ส่วนทางพู้นเป็นทะเลเด้อจ้าพี่น้องจ้าพู้นน่ะ งามงามงาม ทะเลสาบ เดี๋ยวไปเบิ่งหม้องอื่นต่อตามหวีมาเด้อจ้าพี่น้องมีรถมาแล้วจ้า จ้าพี่น้องจ้านี่ก็คือชนบท แล้วก็ที่เห็นสีขาวๆนี่ก็เป็น หญ้าที่เพิ่นเอาพันไว้กันเรียบร้อยแล้วเอาไว้ให้สัตว์เลี้ยงกินหน้าหนาวเนาะจ้า เพิ่นก็เฮ็ดไว้หลายหลายแต่ว่าวีอยากให้พี่น้องเบิ่ง รถอันนี้จ้า รถเก็บเกี่ยวหญ้าจ้าพี่น้องจ้า เพิ่งเคยเห็นอย่างใกล้ชิดจ้าพี่น้องมาเบิ่งพร้อมกันจ้า นี่ โอ้โห เสียดายจ้าบ่มีโอกาสพาพี่น้องชมตอนที่เพิ่นเก็บเกี่ยวตอนที่เพิ่นทำงานเนาะจ้าเนาะถ้ามีโอกาสจักครั้งหนึ่ง กะสิได้ชมไปพร้อมๆกันเว้าไปแล้ววีก็บ่ทันได้เห็นเพิ่น ตอนเก็บเกี่ยวจักเทื่อเด้อจ้าพี่น้องจ้าตอนที่เพิ่นเกี่ยวเห็นแต่ เวลาที่เพิ่นเฮ็ดแล้วแบบนี้ล่ะจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยววีสิพาพี่น้องไป ชม ต่อไปจ้าไปเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะ เป็นคลิปชมเที่ยวชนบทจ้าพี่น้องจ้ามันมีอีกหลายหลายจ้าพี่น้องฟังทางพู้นแต่ว่ามันย้อนแสงวีก็เลยพาพี่น้องชมรอบๆนี่ล่ะจ้าเดี๋ยวไปเที่ยวชนบทนำกันต่อจ้า หลายคักจ้าพี่น้องจ้าพุ่นน่ะ โอ้ไปจ้า
นั่งรถชมวิวไปนำกันจ้าพี่น้องจ๋าเก็บบรรยากาศ เก็บความทรงจำของช่วง ฤดูใบไม้ร่วงไว้จ้าพี่น้อง ตอนนี้ใบไม้ยังบ่ร่วงหมด ช่วงนี้ที่ชนบทแห่งนี้ก็ยังมีต้นไม้แล้วก็ ทุ่งที่เป็นสีเขียวๆให้เราได้ชื่นชมอยู่ วีก็เลยพาพี่น้องมาชมความสวยงามของชนบทแห่งนี้จ้าพี่น้องจ๋างามหลาย แต่ว่าอีกหน่อยหวีมองเห็น น้องๆนอนกินหญ้าอยู่แล้วจ้า ส่วนสิเป็นอิหยังเดี๋ยวจอดรถแล้วย่างไปชมนำกันจ้า
จ้าพี่น้องจ๋า นั่งรถมาสักพักหนึ่ง กะเห็น น้องงัวจ้าพี่น้องแต่ว่าเป็นสี น้ำตาลเข้มเนาะจ้าบ่เคยเห็นสีน้ำตาลเข้มจ้าพี่น้องจ๋าดีใจหลายก็เลยจอดรถไว้แล้วก็ พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งใกล้ๆจ้าพี่น้องจ๋า มีน้องงัวนำจ้ามีลูกเพิ่นนำจ้าพี่น้องอุ้ยหันหน้ามา หันหน้ามาหันหน้ามา คือเก่าล่ะจ้าเข้าไปใกล้ก็บ่ได้ แล้วก็บ่ต้องย้านพร้อมว่าน้องงัวเพิ่นสิออกมาไล่ <laughs> เพราะว่า มีสายไฟฟ้า มีรั้วเป็นไฟฟ้าจ้ะพี่น้องบ่ให้เข้าไปใกล้ ในแดดดี มาใกล้ๆน้องวัว เดี๋ยววีสิ ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเนาะจ้ะเนาะ นี่ นี่ลูกเพิ่น มานี่แล้ว ฮัลโหล Kom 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 hit. ฮัลโหล Kom nära. <laughs> ต้องเว้าภาษาสวีเดนพี่เอิ้นเพิ่นว่าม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 าใกล้ๆ พากันเบิ่ง สิว่ามาเฮ็ดอิหยังเด้เนาะจ้า นี่จ้า หลายแต่ว่าบี ถ่ายไปทางพุ่นบ่ได้มันย้อนแสงจ้ะพี่น้องก็เลยพาพี่น้องเบิ่งตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ บรรยากาศรอบๆ สดชื่นจ้ะพี่น้อง แดดกะ แรงแต่ว่ามันเข้า ฤดู ใบไม้ร่วงแล้วจ้าแต่ว่ามันก็ใกล้สิหนาวแล้วเนาะลมวอยๆเย็นๆถ้าเปรียบเทียบก็เป็นคล้ายๆฤดูหนาวบ้านเราแล้วล่ะจ้านี่เย็นเย็นๆหวีใส่เสื้อสามตัวพู้นล่ะจ้าแต่ว่าเดี๋ยวค่อย <laughs> โอ้ย มีลูกหลายโตอยู่เด้อจ้านี่ ตัวพุ่นเหลียวเบิ่งเหลียวเบิ่งกล้องนี่จ้า นี่ <laughs> ย้อนแสง <laughs> เอ้าพอถ่ายกล้องไปหันหน้าหนีบ่อยากเข้ากล้องบ่จ้า โอเคจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยววีสิพาไป เที่ยวชนบทชมต่อจ้าว่าเราสิได้พ้อสัตว์หยังอย่าฟ้าวไปไสเดี๋ยวตามวีมาเด้อจ้า จ้าพี่น้องจ๋า เห็นหญ้าที่พันตรงนี้บ่จ้า ตรงนี้ก็สิเป็นประมาณนี้เพิ่นพันเสร็จเรียบร้อยก่อนเพิ่นสิเอาไปหมุนใส่ พลาสติกสีขาวๆที่หวีพาไปชมเมื่อกี้นี้เนาะจ้าเนาะ แบบนี้เลยจ้า จ้าพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็ได้มาที่ ฟาร์มม้าจ้าพี่น้องแล้ววีก็สิพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งอย่างใกล้ชิดเลยจ้าพี่น้องจ๋า นี่กำลังกินหยังอยู่น้อ ใกล้ชิดบ่กล้าเข้าไปหม้อปานใดเด้อจ้าเดี๋ยวย่างไปชมนำกันเนาะจ้าเนาะ ฟาร์มม้าจ้าพี่น้อง กะสิจบคลิปไว้ ตรงฟาร์มม้านี่แหละจ้า อุ้ย <laughs> คอบ่ยาวคือยีราฟดอกเนาะ <laughs> ย่างใกล้ได้อยู่ ตรงนี้ก็สิเป็นฟาร์มม้าที่เพิ่นเลี้ยงไว้แล้วก็เป็นโรงเรียนสอนขี่ม้านำเด้อจ้าพี่น้องจ้า อยู่บ่ไกลบ้านวีปานใดดอกจ้า ชนบทหม้องนี้ ขี่รถผ่านมาเรื่อยก็พาพี่น้องมาชมเรื่อย ตอนฤดูหนาววีก็พาพี่น้องมาชมอยู่จ้า กำลังกินหญ้ากันเลยม้าสีขาว โอ้ยมันก็สิมีเป็นล็อกเป็นล็อกอยู่จ้า ตรงพู้นก็สิเป็นคอกม้าล่ะจ้า พู้น โหลมแรง หวีออกมาหวีไปถอดเสื้อ กันหนาวออกไว้ <laughs> มีติดไว้ตลอดจ้าร้อนก็ถอดหนาวก็ใส่จ้าพี่น้องจ้า ตัวนี้คอยาวๆเดี๋ยวถอยห่างมาก่อน <laughs> โอ้ย กินหญ้าอีหลีอะจ้ะ นี่ อยู่รอบๆประมาณ พู้นเดี๋ยวก่อนสิจบคลิปหวีสิพาพี่น้องย่างเข้าไปเบิ่ง ตรงใกล้ๆคอกม้า ฟาร์มม้าพู้นพอดีเลยเห็นนักเรียน มาเรียนขี่ม้า โรงเรียนสอน ขี่ม้าเพิ่นเลี้ยงไว้ ขี่เล่นจ้ะ แล้วก็สอน ขี่ม้าเป็นกีฬาของคนรวยจ้ะพี่น้องจ๋า ม้ามันแพงเนาะ หวีก็สิมาฮอดนี่ แล้วก็บ่ย่างเข้าไปเพราะว่าบ่เห็นไผ บ่ได้ถามว่าเข้าไปได้บ่ ก็สิบ่เข้าไปจ้าก็สิจบคลิปไว้แค่นี้ ตรงปากทางซอยเข้า คอกม้าเพิ่น พู้นเพิ่นเขียนไว้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ กลุ่มม้า <laughs> ที่เข้ามาเรียนมาศึกษามาชมเนาะจ้า ทางพู้นก็สิแม่นหม้องที่เพิ่น เลี้ยงม้าเอาม้าเข้าไปเก็บหรือว่าก็เป็นกลุ่มเป็นสโมสรน่ะจ้า สโมสร นี่ ก็สิจบคลิปไว้แค่นี้ล่ะจ้าพี่น้องจ๋า จ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ได้จบลงแล้วหวีขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่มาเที่ยวชนบท <laughs> มาชมความสวยงามของน้องๆก็สิคลิปนี้ก็ได้เบิ่งน้องงัวต่างสีเนาะมีหลายๆสีมีสีดำสีขาวมีลูกเพิ่นนำแล้วก็จบคลิปกับที่ฟาร์มม้านี่เนาะจ้าพี่น้องจ้าหวีขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตามจ้าพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังสมปรารถนาเด้อพี่น้องจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า บ๊ายบาย